มาพับผ้ากันค่ะทุกคนมาพับผ้ากันใหม่เนาะ เพื่อเตรียมส่งให้ลูกค้า เดี๋ยวลูกค้ามา F เราก็จะได้ส่ง คือผ้าอันนี้เป็นผ้ามือสองนะ ผ้ามือหนึ่งยังไม่ได้เอามาจัดโปรนะ แต่ว่าตัวนี้เป็นผ้ามือสอง แล้วก็มาคุยถึงเรื่องผ้าที่เขาใช้ทำเป็น เป็นเสื้อยืดกันนะ มันมันใส่สง่าไอใส่ง่ายนะ เสื้อยืดอ่ะ ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายก็ใส่ได้อ่ะ เป็น เป็นเสื้อที่ใส่สบายๆนะ บางทีก็ไม่ต้องรีดด้วยค่ะ แล้วก็ผ้าสำหรับการ เขาเอามาทำเสื้อยืดเนี่ย มีทั้งโพลีเอสเตอร์เป็นมีทั้ง cotton cotton ผสม cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แล้วแล้วมันก็มีหลากหลายด้วยนะ หลากหลายเนื้อผ้ามีทั้งบางเบา บางเบาใส่สบาย แล้วก็มีทั้งแบบหนาขึ้นมา เนาะ นี่เราก็มีทั้งหลากหลายราคา ราคามันเป็นหลักร้อยหลักพัน นะ อย่างที่บอกหลักแสนก็มีหลักหมื่นหลักแสนก็มีนะ ของผ้าเสื้อยืดเนี่ยเนี่ยผ้านี้ก็เนื้อดีค่ะ แต่นี่น่าจะเป็นไซส์ของต่างชาตินะ ตัวใหญ่เนี่ย แล้วก็ผ้าเนื้อดีด้วย แต่ว่ามันเป็นมือสองมาแล้วเนาะ ก็อาจจะมีมี เปื้อนนิดนึง แต่ว่าที่คัดมาแล้วเนี่ยคือเนื้อผ้าดีแล้วก็ เกรด A อ่ะ เนื้อผ้าดี เอามาส่งต่อเนาะ ก็ก็ซื้อเป็นมือสองมานี่แหละ แต่ว่าเรา เอามาจัดเอาลองขายผ้ามือสองด้วยผ้ามือหนึ่งด้วยเนาะ ลองค้าๆกันดูเอาใจลูกค้าหลายๆแบบเนาะ บางบางท่านท่านเขาก็ไม่ได้มี งบเยอะเนาะ บางคนก็ไม่ไม่ได้ถือ ผ้ามือสอง แต่ว่าคุณภาพเขายังดีอยู่ก็มี แต่ว่าผ้าที่เขาขายกันหลักหมื่นหลักแสนเนี่ยมันมันมีเป็นผ้ายืดที่แบบ ไม่ยืดย้วยแล้วก็ทนทนความร้อนด้วยนะ ระบายดี มันก็มีหลายแบบหลายอย่างมากเลยนะสำหรับเสื้อยืดอ่ะ ก็มันก็มีหลายเนื้อผ้าโพลีเอสเตอร์ผ้าอะไร ผ้าเดี๋ยวนี้มันมีผ้า เลียนแบบ มีแบบผสมด้วย มีแบบผสมด้วยนะ เป็นผ้าผสม อันนี้ cotton นะ ออริ ออกอดัน cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย อืม บางทีบางทีมันก็ร้อยเปอร์เซ็นต์มาเหมือนกันแต่มันเป็นก๊อปปี้ไง มันก็ อันนี้น่าจะเป็นไซส์ไซส์ใหญ่ แล้วราคามันที่มันสูงด้วยก็เพราะว่ามันเป็นไซส์บางทีเขาขายตามไซส์นะ ไซส์ใหญ่ก็จะราคาสูงกว่าไซส์เล็กอ่ะ จริงๆแล้วมันขายแบบนั้นแหละ ไม่ว่าจะเป็นของมือสองหรือว่ามือหนึ่งอ่ะ แต่ถ้าของมือสองถ้ามันเยินมากก็เขาก็ไม่ได้ขายราคาแพงมาก แต่คน บางคนเขาตัวใหญ่ มากตัวตัวอวบมากเขาหาไซส์เสื้อไม่ได้ก็ เขาก็ต้องซื้อ จำเป็นต้องซื้อราคาแพง แต่บางคนก็ งบจำกัดเนาะงบน้อยๆ ก็ เอามือสองไปไปใส่เนาะไปใช้ ก็ก็ใช้ได้เหมือนกันก็ไซส์เขาได้อะแต่นี้ก็คือไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ไซส์ใหญ่เนี่ย จัดไว้ให้ลูกค้า มีอยู่เซตหนึ่งก็สำหรับคนที่ตัวอวบเนี่ยไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายนะ ก็เข้ามาดูแล้วก็ มาเอาไปก็ได้มีห้าตัว มีสี่ตัวค่ะสี่ตัวสองร้อยแล้วก็แถมให้อีกตัวหนึ่ง แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีคนมามา F สองเซตเนี้ยเซต เอ็กซ์ แอล กับ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เนี่ยที่จัดไว้ในคลิปเนี่ยค่ะในเนี่ยก็เดี๋ยวจัด แถมไปให้ ก็ ถ้าใครเป็นลูกค้าครีมนะครีมก็มีของแถมของจัดจัดส่งให้ฟรีก็แล้วแต่เนาะช่วยๆกันก็ ถ้าใครมาอุดหนุนครีมใครชอบร้านครีมก็เข้ามานะ ครีมก็จัดให้ ก็ประมาณนี้แหละเสื้อยืดทั้งเก่าทั้งใหม่ ก็คือเขาก็ส่งต่อมาเนาะ เราก็เอามาจัดมาแต่งมาทำให้กับเพื่อนๆ ต้องมีก็เป็นแบบขอเป็นแบบโอนนะคะ ไม่มีปลายทางนะคะ โอนเท่านั้นเดี๋ยวครีมก็จัดส่งให้ก็เชื่อใจกันเนาะเพราะว่า ครีมขายของก็เชื่อใจหน้าตาแม่ค้าแบบนี้แล้วเนาะก็ มาจัดกันนี่ค่ะ เซตนี้สองร้อยส่งให้ฟรี เพราะมันต้องมีค่ากล่องค่าส่งด้วยประมาณหกร้อยหกสิบบาทนะค่าส่งอ่ะ ก็มันน้ำหนักมันก็เยอะด้วย แต่ว่าเพื่อนๆอยากได้ เนี่ยเพื่อนๆหาไซส์นี้อยู่นะ ก็นี่เลยค่ะ มาจัดไปนะ